สวัสดีค่ะทุกคนอินฟ้ามาแล้วค่ะมากับวเวจีคอลลาเจนนะคือนะคือฟ้าเชื่อค่ะว่าทุกคนเนะี่ยก็เคยทานคอลลาเจนซึ่งวันนี้ที่ฟ้ามีคอลลาเจนมาแนะนำซึ่งทางนงีี้มากๆเลยค่ะตัวนี้ เองค่ะเวกจี้คอลลาเจน plus ตัวนี้นะคะทานง่ายมากๆเลยนอกจากจะช่วยดูแลในเรื่องของหุ่นแล้วนะคะเพราะก็จะช่วยในเรื่องของขับถ่ายเองช่วยในเรื่องของผิวด้วยดูผิวที่ฟ้าออร่ากระจ่างใสมากๆเลยเพราะว่าเป็นวิตามินจากค่ะซึ่งทานง,ง่ายมากๆเลยค่ะวิธีทานนะคะก็เขามีช้อนตวงมาให้นะคะ1ทช้อนต่อวันหรือว่า1แก้วนั่นเองค่ะแบบนี้นะคะนี่แล้วก็คนลงไปให้ดูว่าสารสก,กัดเขาละลายเร็วมากๆเลยแล้วก็เป็นสีเหลืองคือกลิ่นมันหอมมากๆเลยอะ หอมผักมากเพราะว่าสารสกัดเขาเนี่ยรู้สึกว่าจะเป็นอโะโวคาโดแล้วก็เป็นบ่อกโคลี่ด้วยนะคะตัวนี้นะคะมีครีและโพรบไบโอติกค,ค่ะจะช่วยในยเรื่องของการขับถ่ายแล้วก็บำรุงแล้วก็ดูแลเรื่องของสุขภาพผิวด้วยนะคะนี่ด,ดีมากเลย อร่อยมากๆเลยค่ะมาได้โปรมาดีมากๆเลยค่ะซื้อหนึ่งแถมหนึ่งนะคะในราคา690รู้ว่าดีแบบนี้แล้วมาบอกต่อแบบนี้แล้วรออะไรกันอยู่คะของมันต้องมีนะคะสาวๆวเวจี้คอลลาเจนพัสค่ะ